ลีซอธีรเทพวิโนไทยเนี่ยเป็น ลูกของ คุณพ่อเทพชัยวิโนไทยนะครับพี่เทพเนี่ยเป็นนักข่าวกีฬาเดลินิวส์นะครับ
ครับ อืม
คุณแม่เนี่ยคือพี่แมวนะครับพรสมจิตวิโนไทยนะครับทั้งสองคนพบรักกันที่จุฬาเป็นนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์ทั้งคู่คุณแม่นี่เป็นดาวจุฬานะครับส่วนคุณพ่อนี่ก็เป็นเดือนจุฬานะครับ
ครับ ครับ อืม
พบรักกันแล้วก็ไป เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีค่ายอาสานะครับ
ครับ
ก็ไปทำกิจกรรมค่ายอาสากันบ่อยๆนะครับพอแต่งงานกันมีลูกนะครับ คุณแม่พรสมจิตหรือว่าพี่แมวเนี่ยนะครับก็ ผูกพันกับชาวเขาเผ่า
อืม
ลีซอ
อาครับ
นะฮะพอมีลูกก็เลยตั้งชื่อว่าลีซอ
ครับ
นะฮะอ่ะธีรเทพวิโนไทยผมเจอกับลีซอตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กนะครับ สนิทกับคุณพ่อเขาก็คือพี่เทพนะครับพี่เทพเป็นหัวหน้าข่าวกีฬาเดลินิวก่อนหน้านี้นะครับก็ไปทำข่าวกันนะฮะพี่เทพก็นั่งอยู่ข้างๆเราพิมพ์ข่าวเมื่อก่อนเป็นพิมพ์ดีดนะครับพิมพ์ข่าวกันลีซอก็วิ่งเล่นอยู่ข้างๆสนามนะครับเตะบอลบ้างอะไรบ้างซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาอายุสัก11
อืม ครับ ใช่ อืม
12 ปีเราก็บอกโอ้โหเด็กคนนี้เล่นบอลเก่งแล้วก็
อืม
ชอบเล่นลิงกับผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ทีมชาติไทยซ้อมอยู่ที่สนามเกษณีวิวนะครับแล้วคุณพ่อพี่เทพเนี่ยก็เล่นทีม
ใช่
VIP บีมทีม
ครับ
ที่สนามเกษณีลีซอก็จะไปเล่นแล้วก็ไป เล่นลิงกับผู้ใหญ่อะไรทำนองนี้นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งนะครับเติบโตขึ้นมาพออายุ14 ปีตอนนั้นก็เรียนกรุงเทพคริสเตียนแล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีอยู่รายการหนึ่งในการแข่งขันฟุตบอลไนกี้พรีเมียร์ครับปี 2001นะโยที่อุบลนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นลีซอก็ถือว่านำกรุงเทพคริสเตียนนะครับเป็นนักเตะกำลังหลักของคริสเตียนอายุ 14 นะฮะ และไปเจอกับอุบลไปเจอกับเพชรบุรี
อืม
มีประตูมีเจ้านายเขตกรเกิดผล
กฤษกรเกิดผลครับ
นะฮะก็เป็นเด็กจากต่างจังหวัดนะครับเจ้านายเพชรบุรีมีตัวเด็กอยู่2คนมีกองกลางอยู่คนผมจำชื่อไม่ได้ละแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเจ้านายเกษกรเกิดผลลีซอเป็นทีมรวมดาวของกรุงเทพคริสเตียนนะครับก็ไปแพ้
ครับ
เพชรบุรีแพ้จุดโทษรับแล้วโต้แล้วก็ยิงจุดโทษกันประจำเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอไปเล่นรอบชิงแชมป์เอเชียไปเล่นโซนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเขาก็เอาลีซอไปด้วยนะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของลีซอธีรเทพวิโนไทยนะครับ
แพ้จุดโทษใช่ไหมผมจำได้ว่าแพ้จุดโทษนะ ครับ ครับ อืม ครับ
ครั้งหนึ่งนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 16 ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับทีมชาติไทยไปได้แชมป์ที่กาตาร์นะครับ
อืม
ปรากฏว่าพอกลับมาแล้วเนี่ยนักเตะรุ่นนั้นก็โดน AFC บอกว่าอายุเกินนะครับตรวจอายุไม่ผ่านตรวจกระดูกไม่ผ่านนะครับ
ตรวจอายุไม่ผ่านนะ <laughs> ใช่ครับ
จึงต้องโละทิ้งทั้งหมดเลย
อืม
ได้แชมป์เอเชียแล้วจะต้องไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลเยาวชนโลก 17 ปีที่นิวซีแลนด์
ครับ
ก็ใช้เด็กอายุจริงทั้งหมดนะครับซึ่งเด็กนักเตะชุดนั้นเนี่ยมีสุรีสุรัตน์สุขะโกศินทร์ สินทวีชัยธนกุลนะฮะ
ใช่ครับมีรีซอร์
มีลีซอสุริยะอมตะเวช
ครับ ใช่ครับ
ลีซออายุน้อยที่สุดอายุ14ปีแต่ติดชุด17ปีไปชิงแชมป์โลกนะครับซึ่งก็ถือว่าสร้างความฮือฮานะแต่ว่าอ่ะพอติดไปปั๊บเนี่ยคนก็มาบอกว่าลีซอเด็กเส้นบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็ด้วยบุคลิกลักษณะที่เป็นเด็กกรุงเทพเด็กมีความมั่นใจ
อืม อ่า อืม
ก็ลูกคุณหนูหน่อยๆนะฮะก็จะมีมาดอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นพอสมควรนะครับ
อืม
วันหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณเทพชัยวิโนไทยพาลีซอเข้าไปหาพี่วิหรือคุณระวิโหลทองประธานบริษัทสยามสปอร์ตแล้วก็ประธานสโมสรเมืองทองเนี่ยตอนนั้นเมืองทองยังไม่ได้ทำทีมนะครับก็พี่วิให้ไปหาแล้วก็
ครับ
พี่เทพคุณพ่ออยากจะให้ลีซอไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ครับ
อ่ะก็พี่วิก็บอกว่าอ่ะไปเลยนะครับให้ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษและไปเป็นเด็กฝึกของสโมสรคริสตัลพาเลซโย
อ่าใช่ครับ
นะฮะไปเรียนโรงเรียนเบนวูดถ้าจำไม่ผิดนะเบนวูดนะครับซึ่งในระหว่างที่ลีซอเนี่ยอายุ
ครับ
15-16 ไปอยู่อังกฤษเนี่ยนะครับทางพี่วิก็ช่วยสนับสนุนดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานานะครับวันศุกร์เย็นเนี่ยพี่โจ้ลิตเติ้ลโจพี่จอมบอบูจะต้องไปรับที่โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนประจำนะเป็นผู้ปกครองนะครับ
เป็นผู้ปกครอง ใช่ครับ
รับมาพักอยู่ที่บ้านของสยามกีฬาเลขที่10นะฮะที่กรุงลอนดอนนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ดูแลประคบประหงมแล้วก็ทำข่าวมาตลอดนะครับไอ้หนูลีซอยิงประตูอีกแล้วให้คริสตัลพาเลซมีแมวมองมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำนองนี้นะครับจนกระทั่งแม้ว่าตัวจะอยู่ที่อังกฤษแต่ปรากฏว่าทางที่เมืองไทยเนี่ยกระแสดีมากนะครับก็มี
อ่า ครับ
GSM ไทยลีก
อืม
เข้าไป One Two Call มั้งฮะจำ
อ่า
GSM One Two Call One Two Call นะครับโทรศัพท์เข้าไปเป็นสปอนเซอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดังขึ้นมาอีกนะครับเพราะ
อืม
One Two Call สมัยนั้นดังมากนะโยนะฮะ
ใช่ครับก็ก่อนไปพี่ปูเซ็นสัญญากับไนกี้ด้วยตอนนั้นอายุ14 15 นี่แหละ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยพรีเซนเตอร์เป๊ปซี่พรีเซนเตอร์ช้างอะไรต่างๆนานานะครับนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เดินไปสู่ซูเปอร์สตาร์ของเขานะครับเอาละนะครับอยู่อังกฤษหลายปีทีเดียวนะครับพอกลับมาเมืองไทยก็มาเล่นให้กับสโมสร
ใช่ ครับ อืม
BEC เทโรศาสนะ
ใช่ใช่ครับ
นะเป็นสโมสรแรกในฟุตบอลลีกนะ
ใช่ผมไปรับกับคุณกิติทัพมาลัยไงแล้วก็ไม่เจอที่สนามแต่ก่อนมือถือไม่มี
ครับ
อ๋อต้องไปเจอที่บ้านเลย
นะครับ
<laughs> ใช่ใช่
ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยก็เริ่มต้นที่ BEC เทโรศาสนะ
ครับ
แล้วก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น
มีเมืองทอง
เมืองทอง BG ชลบุรี
บีจี ชลบุรี เพื่อนตำรวจ
นะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับมีบางช่วงที่เขาไปเล่น ในลีกของเบลเยียมด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เคลีเซ่หรือเปล่านะครับ
เคดิเซ่ใช่ครับ
ก็เป็นนักเตะที่ทำตามความฝันของตัวเองนะครับประตูที่แฟนบอลไทยประทับใจที่สุดน่าจะเป็นประตูที่ยิงให้กับทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับญี่ปุ่นที่ไซตามะสเตเดียมนะยิงสวยมากนะครับ
ใช่ครับเสื้อของรีซอนสีเหลือง ยังใส่อยู่ในหุ่นข้างล่างของไซตามะผมไปเห็นอยู่
ครับ อ๋อ
อยู่ข้างล่างสีเหลืองแล้วก็มีลายเซ็นด้วย
ฮะครับ ครับ ครับตลอดเส้นทางในชีวิตการเล่นฟุตบอลของลีซอนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่ายิงประตูในไทยลีกมาแล้วทั้งหมด 96 ประตูนะครับเป้าหมายจริงๆแล้วจะทำให้ได้ถึง 100 ประตูนะครับแต่ว่า ก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วล่ะที่เขาจะอำลาสนามนะครับก็สร้างเกียรติยศให้กับวงการฟุตบอลไทยทั้ง
ครับ
ในนามของทีมชาตินะครับเป็นแชมป์ซีเกม
ครับ อืม
ที่อายุน้อยที่สุดนะครับตอนนั้นไปมาเลเซียอายุ 17 ปีเท่านั้นเองตอนนั้นเพิ่งจะเป็นการแข่งขันซีเกมครั้งแรกที่กำหนดอายุ 23 ปีนะครับซึ่งลีซอก็มีส่วนร่วมในการทำประตูนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแชมป์ต่อเนื่องนะครับซีเกมนี้รู้สึกได้ 4-5 สมัย
แล้วก็ไปเวียดนาม
เวียดนามฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นแชมป์ซีเกมเล่นเอเชียนเกมเล่นทุกรายการของทีมชาติไทยจนกระทั่งทีมชาติชุดใหญ่นะครับนี่คือเรื่องราวของลีซอธีรเทพวิโนไทยนะครับซึ่งหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จใน
ครับ
อนาคตด้วยอาชีพอื่นๆเขาบอกว่าเป็น new chapter หรือว่าบทบาทใหม่นะครับ
ครับ
ของชีวิตที่ต้องเดินต่อไปซึ่งเจ้าตัวก็ประกาศแล้วว่าจะไม่เป็นโค้ชอย่างแน่นอนนะครับชีวิตนี้ไม่ขอเลือกทางนั้นจะขอทำธุรกิจทำเรื่องของการบริหารแล้วก็แน่นอนว่าเป้าหมายก็คือจะเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่ไม่ใช่เร็ววันนี้นะครับเขาบอกว่าก็คงต้องอาศัยประสบการณ์และความรู้สัก
อืม ครับ ครับ อืม
6-7 ปีนะครับ
ครับ
และจะนำพากลุ่มเพื่อนๆที่เป็นนักฟุตบอลด้วยกันเนี่ยเข้าไปบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นคือความฝันของเขานะครับ
ครับอืม
นี่คือลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับอำลาสนามไปเป็นที่เรียบร้อยละ